สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทานมะขามหวานเพชรบูรณ์ไหมคะ ทานมะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะ อร่อยนะคะ มะขามหวานเพชรบูรณ์ค่ะ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก ขายดีมากค่ะ ลักกี้ แล้วก็มีลูกค้าทำผมกันอยู่ กำลังทำผมกันอยู่นะคะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆค่ะ มาทั้งวันค่ะ เอฟ ซี นะคะ ลักกี้นะคะ ลักกี้ก็เป็นคนเฝ้านะคะ เอามะขามหวานไหมคะ พัทยาตอนเย็นๆนะคะ เอฟ ซี พัทยาตอนเย็นๆก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีมะขามหวานด้วยนะคะ ทานมะขามหวานนะคะ มะขามหวานเพชรบูรณ์ค่ะ เอฟ ซี นะ มะขามบ่
โอ้ยกินแล้วท้องเสียพี่
หาระบายดีออก
เดินไปเซเว่น
ระบายดีเด้ ทำงานไปด้วยนะคะ